เพื่อเปลี่ยนสินค้าบ้านๆที่พื้นเนี่ยให้มันปังให้มันเป็นนวัตกรรมนะครับ
ก็ช่วยในชุมชนได้เป็นร้อยคน
ประธานในพิธีที่เคารพนะครับ ท่านประธานหอการค้าไทย ท่านกรินสารสิน
จังหวัดน่าน ท่านดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการววค่ะ แล้วก็ท่านบรรทูลร่ำซำประธานร่วมคณะกรรมการบริหาร
ร่วมกันระหว่าง ภาคประชาชน ภาคพื้นที่จังหวัด แล้วก็ภาคของการวิจัยและนวัตกรรมนะครับได้เห็นถึง
ก็มีหลายเรื่องราวที่จะนำเสนอนับจากนี้ไป การเดินทางมาน่านในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ถูกลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของน่านผนวกกับการแบ่งปันองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้สำคัญนะครับในตราสัญลักษณ์โลโก้ของไทยคอสเมโทเปีย ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านวิบูลย์แววบัณฑิตได้ร่วมลงนาม กับตราสัญลักษณ์ของไทยคอสเมโทเปียในครั้งนี้ เรื่องราวของน่านจะถูกนำเสนอแล้วนะครับอย่างเป็นทางการด้านบนเวทีขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับทุกท่านก็ได้รับเกียรติจากท่านกลินสารสินนะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านประธานหอการค้าจังหวัดน่านท่านผู้ว่าการ
อันนี้ก็เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับที่ปัจจุบันที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากฝากนะครับพวกเราได้เข้ามาเนี่ยนะครับว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยเราต้องอาศัยพี่น้องคนการผู้ประกอบการรุ่นใหม่แล้วก็หอการค้าเนี่ยช่วยขับเคลื่อนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรากับทุกภาคีเครือข่ายเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนา ก็ฝาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะต้องขอบพระคุณ
ช่วยเหลือตัวเองในการที่จะแสวงหาความรู้ แสวงหาปัจจัยที่จะมาช่วยกันพัฒนาชุมชน
ก็มีหลายเรื่องราวที่จะนำเสนอนับจากนี้ไป การเดินทางมาน่านในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ถูกเลือกว่าเป็นจังหวัดที่มีความพร้อม
ใจในไมตรีจิตที่ทุกท่านได้มอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดน่านในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องของพวกเรา
พื้นที่คอขวด ไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่ เพชรบูรณ์ และหลายพื้นที่ที่นำเอาความโดดเด่นของสมุนไพรซึ่งเป็นอัตลักษณ์แห่งความเป็นตัวตนวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องใบหมี่เยอะขึ้นสร้างสรรค์งานนวัตกรรม สร้างความพึงพอใจของลูกค้าวันนี้ไลออนก็ให้เกียรติร่วมเดินทางกับเรานะครับรวมถึงตำรับไทยสมุนไพร ขณะเดียว
ผมต้องกลับไปหาไม่ดอย
ที่เหมาะสมที่สุด เพื่อที่จะไปเป็นการขยายในการทำให้ได้เห็นตัวอย่างของการที่ เข้ามา แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ อัตลักษณ์ จังหวัดน่าน
วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือท่านต้อนรับท่านรอง